ดัชนีความสุขนั้นถือว่าเป็นหัวใจนะครับ ของผู้คน ฉะนั้นวันนี้เรามาดูนะครับว่าดัชนีความสุขเขาวัดกันอย่างไร แล้วมีที่มาอย่างไร แล้วผู้ใดประเทศใดถึงมีดัชนีความสุข วันนี้ประเทศที่เรามาดูนะครับว่าทำไมเขาถึงมีความสุขมากที่สุดในโลกนั้น ก็คือเป็นประเทศอยู่ในยุโรป เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีครับ มีการศึกษาสูง มีสิ่งแวดล้อมดี มีเสถียรภาพการเมือง ถือว่าเข้มแข็งมาก ประเทศเหล่านี้นั้นอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมาก เพราะทุกคนนั้นเข้าใจถึงสิ่งที่ควรไม่ควรจะทำยังไง ความสุขที่ถือว่ามีมากที่สุดนั่นก็คือประเทศเดนมาร์กครับ ถ้ามาเปรียบกับประเทศไทยล่ะครับ ประเทศไทยของเรานั้นเราถือว่าเราวันนี้มีความทุกข์นะครับ เพราะว่าประเทศไทยเราวันนี้มีความขัดแย้ง ประเทศไทยเราวันนี้เรื่องเศรษฐกิจยังไม่ดี ฉะนั้นประเทศไทยของเรานั้นถือว่าเรามีพื้นฐานที่ค่อนข้างจะอ่อนแอในเชิงเศรษฐกิจในเชิงการเมือง แล้วในเชิงเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ สิ่งเหล่านี้นั้นถ้าเกิดว่าเราอยากมีความสุขอย่างประเทศเดนมาร์กเราก็ต้องมาดูนะครับว่าประเทศเรานั้นจะปรับปรุงเรื่องของเศรษฐกิจอย่างไร วันนี้คนไทยรายได้ต่อหัวนั้นยังถือว่าต่ำนะครับ เมื่อเรามาดูว่าอ้าวคนที่เขามีความสุขนั้นเขามีรายได้ต่อหัวนั้นสูงกว่าประเทศไทยตั้งสิบเท่ากว่านะครับ นั่นก็จะเห็นได้ว่าถ้าคนเราเศรษฐกิจไม่ดีมีเงินน้อยก็มีความทุกข์ อันที่สองก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ ทุกแห่งทุกหนนั้นจะล้วนแต่มีธรรมชาติ ล้วนแต่มีสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม แล้วข้อสำคัญที่สุดครับทางของเขานั้นมีการศึกษาที่ดี แล้วอีกอันหนึ่งครับที่เป็นประเด็นก็คือว่าสื่อครับ สื่อของทางประเทศในสแกนดิเนเวียนั้นเป็นสื่อที่สร้างสรรค์ เป็นสื่อที่มีสาระ เป็นสื่อที่มีประโยชน์ ฉะนั้นผู้บริโภคสื่อเหล่านั้นก็มีความสุขครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประเทศไทยนั้นควรจะให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่าอีกไม่นานนั้นเราจะเปิดประตูเข้าสู่อาเซียน อาเซียนนั้นจะนำเข้ามาสู่หลายหลายอย่าง นั่นก็คือสิ่งที่รัฐบาลไทยคนไทยนั้นควรจะมาเข้าใจว่าในอนาคตนั้นการเปลี่ยนแปลงเข้าไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ไทยจะตั้งตัวยังไงจะรองรับยังไง สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าจะมีผลกระทบนะครับ ต่อจิตใจมีผลกระทบต่อความรู้สึกนึกคิด วันนี้ถ้าเราไปดูในโรงพยาบาลเราเยอะนะครับ ที่ในแต่ละปีนั้น รัฐบาลไทยหรือคนไทยนั้นต้องเอาเงินไปใช้ในเรื่องของสิ่งที่เราเป็นความทุกข์ ถ้ามาดูนะครับถามว่าโรคกระเพาะก็ดีโรคหัวใจก็ดีนะครับเหล่านี้มีเชื้อโรคอะไรบ้างเอ่ย เหล่านี้ล้วนมีสิ่งผลกระทบ มาจากเรื่องของดัชนีความสุขทั้งสิ้นนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของดัชนีความสุขซึ่งจะมองไปว่าไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าชีวิตของมนุษย์นั้นไม่ใช่แต่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเศรษฐกิจถือว่าเป็นพื้นฐานแล้วถ้าพื้นฐานไม่ดีดัชนีความสุขก็ต่ำครับ